น้องมะนาวก็อยากให้เจ้าคืนดีกันกับพ่อ
มันก็คืนแหล้วเนาะเฮ็ดแนวใดก็เป็นห่วงแหละก็บ่ได้เอาลูกเอาผัวนำน้องคองท่าเพิ่นเพิ่นสิเอาสิบลูกสาวเมียก็ผัวแม่คือเก่านั่นล่ะถามพายเพิ่นเบิ่งแม่ก็เลยบอกสิตายร้อยชาติก็สิเอาผัวเดียวนี่แหละบ่บ่เอาหลายผัว
แขนแล้ว
ขอขอผัวเดียวนี่
แขนแล้ว
อือไอ้นี่แค้นแล้วล่ะแม่ฮักแท้ได้ลูกพ่อเจ้าบ่แม่นบ่ฮักได้ฮักคันแม่บ่ฮักแม่เอาแล้วผัวหะบ่แม่นว่าสิอยากได้อยากได้ผัวเดียวนี่แหละ
น้องมะนาวแฮ่งม่วนแหละเว้าในนี้ว่าจะกลับไปคืนดีกันนี่
เออถามเพิ่นโลด
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนน้องบอยจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอน Studio อีกแล้วนะพี่น้องเนาะซึ่งเปิดภาพมาเหมือนกับบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนเนาะก็จะมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เรื่องของน้องมะนาวนี่นะพี่น้องเนาะคือทางน้องมะนาวนะทั้งแม่กับพ่อเพิ่นนะจะกลับมาคืนดีกันเนาะพี่น้องเพราะว่าทางน้องมะนาวอยากให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันและที่นี่นะทั้งแม่เพิ่นนะยอมสิกลับไปคืนดีกับพ่อน้องมะนาวเนาะสิบกว่าปีเพิ่นถ้าพ่อน้องมะนาวเพิ่นบ่ยอมมีครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่นี่ก็ขึ้นกับพ่อน้องมะนาวแหละว่าเพิ่นสิเอาจังไดเนาะพี่น้องเนาะกลับมาลุ้นกันต่อไปว่าทางพ่อน้องมะนาวสิเอาจังไดหลังจากที่แม่น้องมะนาวเปิดโอกาสให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการทักษะใช้เวลาก็จะไปสัมภาษณ์น้องมะนาวกับแม่เพิ่นเลยเนาะว่าเป็นจังไดหลังจากที่ได้เจอพ่อ สบายดีเด้อเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่น้องมะนาวเนาะในช่วงค่ำๆแลงๆก็หลังจากที่เพิ่นได้เจอพ่อของลูกสาวทางบ่าวแอนก็ได้มาโทรไปเป็นเทื่อที่สองนั่นแหละเนาะพี่น้องอ่าเป็นจั่งใดอันน่ะแม่เป็นหยังอะน่ะ
แอวรถ
<laughs> เป็นจั่งใดจึงว่าแอวกะลุย
ย่อน้ำขึ้นเรือนเรือนมันสูงเด้
อืมมันหนักแรงเนาะ
แม่น
อาๆก็เลยแอว
หาว่ามา
บ่ได้ซักยาบ่
บ่บ่ใส่น้ำมนต์อะเด้น้ำมนต์เพิ่นเป่าเพิ่นนั่น
ใส่น้ำมันต์เพิ่นเป่าเอา
โดย
เป็นจั่งใดกินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังได้กินแลงน่ะ
โอ้ยซื้อซีดนำเขาสองแสนห้านี่บุญเด้มื้อนี้ออกพรรษา
อืมคือสิ้นบุญออกพรรษานี้
แม่น
อืมทางน้องมะนาวก็อยากให้เจ้าคืนดีกันกับพ่อบาดนี้ <laughs>
มันก็คืนแหล้วเนาะเฮ็ดแนวใดก็เป็นห่วงแล้วก็บ่ได้เอาลูกเอาผัวนำน้องคองท่าเพิ่นเพิ่นสิเอาสิบลูกสาเมียก็ผัวแม่คือเก่านั่นล่ะถามพายเพิ่นเบิ่งย้านว่าคิดฮอดทางพุ่นหั้นย้านว่าคิดฮอดแม่เฒ่าน้อยเว้าบ่ได้ใด
อืม
เอาก็เอาเอาไผก็เอาข้อยบ่ฮ้ายนะแม่บ่ฮ้ายจักดิ
สมมุติว่าเพิ่นจะกลับมาคืนดีกับเจ้า เจ้าสิว่าจั่งใดซะ
อ้าวคืนก็สิเป็นหยังแม่บ่ได้ฮ้ายได
อ๋อ หั้นน้อง
แม่บ่ได้
อา น้องมะนาวแฮ่งม่วนแหล้วอือ
นางน้อยอะ
<chuckles>
เออน้อยฮ่าๆหากแต่ว่าคืนก็อยู่หั้นแหละเพิ่นก็อยู่หั้นทางแม่ก็อยู่พี้แหละบ่ต้องห่วงอยากไปก็ไปหากกันอดบ่ล้นทนบ่ได้ก็เอาเมียก็ยังเป็นผัวแม่ของเก่านั่นแหละมันเพิ่นสิเอาฮอดร้อยเมียพันเมียก็สุดเพิ่นแม่บ่ได้ห้ามเดะ
แสดงว่า
<laughs> ถามเพิ่นเบิ่งว่าแม่เคยห้ามบ่
แสดงว่าแม่นี่ยังเปิดโอกาสให้พ่อน้องมะนาวอยู่ ถ้าเพิ่น เพิ่นสิกลับมานี่เนาะ
เปิดหมดถามเพิ่นเบิ่งแม่เว้าแนวใดกับเพิ่น
อืม อือ ๆ
สิเอาร้อยเมียพันเมียโลดแม่บ่ห้ามแม่บ่ปานอยู่นำกันแม่บ่เคยหวงเคยห้ามจักดิแต่กี้เพิ่นเคยเว้านำแม่ได้น่ะเพิ่นว่าเออถ้าเจ้าเป็นชาวเชาเป็นแม่หญิงก่อนอ้ายจั่งสิปะเจ้าเพิ่นว่าเออแม่จำได้อยู่หากแต่ว่าก็สร้างเพิ่นแนวใดก็แม่อมได้นะแม่เอาได้หมดทุกอย่าง
ถ้าเพิ่นกลับมาเอานี่
แม่นำใจหมดทุก
ถ้าเพิ่นกลับมาเอายังสิเอาเนาะ
แม่นก็เอาแล้วลูกพ่อของเก่าบ่เอาก็สิเฮ็ดแนวใดลูกคิดอีต้นลูกลูกไห้ฮ้องท้องแตกเนาะเพิ่นผู้อื่นมันก็บ่กล้าเว้าแต่นำพ่อยังบ่กล้าเว้าย้านย้านพ่อรับบ่ได้แม่เอ้ยเพิ่นเว้าเพิ่นก็ลมกับแม่หั้นแหละนอนก็นอนนำกันหั้นแหละลมกับแม่แม่เว้าจะถามพ่อจะลองเบิ่งคำเว้าพ่อเจ้าแม่ฟังทุกด้านได้บ่แม่นแม่บ่ฟังใดแต่ถามหั้นเลาก็ยังว่ามีแต่ว่าเมื่อยเมื่อยเด้เมื่อยเด้เมื่อยอิหยังเลี้ยงลูกน้อยมันก็ต้องเมื่อยแหละเนาะเว้าแนวนั้นแหละเมียเลี้ยงลูกก็ได้ลำบากหากแต่ว่าก็ยังอดทนใส่พยายามยังคิดอยู่ในใจว่าเสมอว่าเอ้อเพิ่นสิเอาไผก็แล้วแต่เพิ่นสักวันหนึ่งเพิ่นต้องบาปข้อยแล้วคิดอยู่ใดบ่แม่นสิบ่คิดใดเลี้ยงลูกน้ำตาย้อยน้ำตาอยู่
คำ คำว่าเพิ่นเว้าว่าเมื่อย
อือ
จักว่าเพิ่นอยากยั่วให้เจ้าไปหาเพิ่นบ่จัก อยากให้ไปคืนดีกันบ่จัก
เออก็จั่งว่าแหละ
<chuckles> อืม
นั้นหั้นทางนี้หั้นก็รับได้อยู่ดอกคันบ่รับได้คันบ่บ่ท่าลูกท่าผัวหั้นโอ๊ยแฮ่งเอาก่อนเพิ่นแหละเว้าตามตรงโลดอันนี้แม่ไปนำแล้วครั้งหนึ่งแม่ไปกรุงเทพ
อือ
แม่ก็ลงมา มากะมาลงใส่อันนี้แหละดอนเมืองนี่แหละ อำเภอเมืองนี่แหละ ลงไปพอดีพ้อคนเฒ่าผู้หนึ่งถาม เขาก็ถามเขาหั้นแหละ เพิ่นเลยถามว่าน้อยเจ้าสิไปไส โอ๊ย แม่ก็เลยว่าหนูสิไปอั่นยามผู้ชายว่าผัวอยู่อันนี้แหละ อยู่ดงลานนี่แหล้ว ชื่อแนวใดหนุ่ม อ้าวเห็นว่าสอนเมียหรือสอนผู้สาว แม่ก็ไห้ขึ้นรถเมล์โลดแหล้วบาดนี้
อืม
บ่ได้สน
<chuckles>
ท้าวตะพ้องเดะนี่ ของว่าแม่เว้าว่าลูกจะตายแล้วเด้อว่ะ
อืม
มาว่าสิไปให้ข่าวผัว ให้ข่าวผัวว่าลูกหั้นตายแล้วหั้นนะ
อืม
เสียใจเปิดอาลาดเลยยังว่าขึ้นมาขี่รถ ขี่รถเมล์ลัดมาเลยโลด มาผู้เดียวโดดโดดโลด ทหารตำรวจกองปราบจับเมี้ยนยังบ่อยู่
เสียใจแรงเนาะ
เมื่อย เสียใจแหม หากก็เลยแต่หั้นมาตั้งสติได้เนาะ ตั้งสติได้ เอื้อยน้องก็ว่าคันว่าเพิ่นเอาลูกเอาเมียก็อย่าละลาละว่า เจ้าก็หาเอาลูกเอาผัว หือ แม่ก็เลยเว้าสิตายร้อยชาติก็สิเอาผัวเดียวนี่แหละ บ่บ่เอาหลายผัว ขอ ขอผัวเดียวนี่
เขียนแล้ว
อือ ไอ้นี่แค้นแล้วล่ะ แม่ฮักแท้ได้ลูกพ่อเจ้า บ่แม่นบ่ฮักได้ฮัก คันแม่บ่ฮักแม่เอาแล้วผัวหั้น บ่แม่นว่าสิอยากได้ อยากได้ผัวเดียวนี่แหละ ก็อย่าเพิ่นเอาแล้วก็สุดเพิ่น ให้เพิ่นเอาโลด อยากได้ร้อยเมียพันเมียก็เอาโลด แต่แม่อยู่นำแม่ก็ยังเว้า เจ้าอยากได้เมียจะเอาโลดอ้าย น้องสิแต่งให้ เพิ่นก็ว่าบ่ บัดสุดท้ายมา <laughs>
<chuckles>
อยากหัวขวัญส่ำนั้นแหละน้องหัว หัว หัวหยังเพิ่นว่าหัวขวัญธรรมชาติซื่อๆว่า <laughs> มีมีบาปมีกรรมนำกันเนาะ นี่แหละเขาว่าสร้างอิหยังได้อันนั้น โอ๊ย บ่คิดใส่ลูกใส่เมียอยู่พี้ เบะบ่ได้ยินบ่เสียงเพลงเขาว่า เมียเก่ายังอภัยให้อยู่เสมอเด้อทางนี้บ่มีหยัง
น้องมะนาวแฮ่งม่วนแหล้วเว้าแนวนี้
<laughs> บ่มีหยัง แม่นหยังน้องหล้าคือบ่ได้ยิน โอ้โฮ
น้องมะนาวแฮ่งม่วนแหล้ว เว้าแนวนี้ว่าสิกลับไปคืนดีกันนี่
เออ ถามเพิ่นโลดบ่มีหยังดอก แล้วก็บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายให้อ้ายให้น้องอีก บ่ได้เครียดให้ปู่ให้ย่าอีก บ่ มีแต่ว่าตอนนั้นหั้นแม่ยังน้อยแม่บ่หาญแม่ย้าน
อืม
มีแต่ย้านปู่ย้านย่าซื่อๆดอก ย้านปบหั้นหลีกหนีอยู่ ใจน้อยแม่นสิหยังดอก บ่หาญ บ่เห็นหน้าผัวแล้วก็บ่กล้าอยู่ว่าซั่นซะ <laughs> มีแต่ไห้แหละ แนวใด
พอดีแหละสิ้นเดือนนี่สิพาไปหานี่
เออ ไปได้บ่เป็นหยังสบายใจแล้วนะแม่นี่
อืม
เอาที่สบายใจโลด มักแนวใดได้จัดให้หมดทุกด้าน
อ่า เว้าถูกใจน้องมะนาวอีหลีนี่
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> น้องมะนาวจะแฮ่งดีใจส่ำแล้วยกโป้
เออ
พ่อกับแม่สิคืนดีกันยกโป้ <giggles>
พ่อกับแม่คืนดีกันนะ ดีใจเลยเนาะ
โดย
อืม ไผสิบ่ดีใจเนาะ ลูกพลัดพรากจากกัน ไผบ่อยากอยู่พร้อมหน้าพ่อแม่เนาะ
แม่นแหล้ว แม่ก็บ่อยากให้ลูก อือ แม่ก็บ่อยากให้ลูกมีพ่อใหม่หั้นน่ะ
อืม
ย้านหมู่บ่รัก
แม่นแหละ ก็แม่นอยู่ลูกเพิ่นก็ลูกเลี้ยงมันก็บ่ปานใดแหละเนาะ
โดย
แสดงว่าก็รอเพิ่นอีหลี รอพ่อน้องมะนาวอยู่จั่งสิบกว่าปี
เพิ่นหั้น เพิ่นยังคิดฮอดเมียเก่าก็สุดเพิ่นนะ คิดฮอดแม่บักเฒ่าน้อยก็ให้เพิ่นเอา แม่ อั่น แม่บ่ได้ห้ามเดะ ยังว่าแม่บ่ห้าม หากให้โทรมาหาลูกหาเต้าแหน่ คันถ้าว่าเอาลูกเอาเมียก็บ่ต้องให้ร้ายให้เครียด ทางนี้บ่ได้ร้ายบ่ได้เครียดให้เดะ คันว่าลูกเมียเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามทางพี้ แม่ก็บ่เคยร้ายใด แม่ใจดีเสมอ เว้า เว้าตามตรงโลด หากแม่ย้าน ย้านไปทางนั้นหั้นย้าน ย้านเพิ่นเว้าเพิ่นว่า ย้านเพิ่นเครียดเพิ่นชังเราหั้นแหละล่ะ คนทางนั้นบ่คือคนทางนี้
โดย ๆ ก็ต่างคนต่างมีแนวคิดแหละเนาะ ก็บ่ว่ากันเรื่องนี้
อืม โดย
นี่แหละ พาไปสิ้นเดือนนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นสิไปนำรถเพิ่น เพิ่นสิพาไปหาฮอดเรือนเลย อือฮึ
<laughs> บ่ได้ยินเสียงมันน่ะ จักเป็นจั่งใดโทรศัพท์อีนาง
ได้ยินอยู่ได๋
ลำโพงมันตั้ง
บ่
เพิ่นว่าน้องมะนาวเพิ่นว่าทางแม่น่ะ
ถามเพิ่นเบิ่งอือ ถามเพิ่นเบิ่ง
พาสปอร์ตยังอยู่เพิ่นว่า
โดย ๆ
คือน้องมะนาวนี่ขึ้นมาก่อนกับ
ถามเพิ่นโลด
อั่น บ่าวแอ่นนี่สิจ่งเจ้าไว้อยู่หั้นเพิ่นว่า เพราะว่าเจ้ามีพาสปอร์ต เจ้าสิ้นเดือนจั่งมาก็ได้
มีอยู่บัตรสปอร์ตหั้นเล่มที่สองแล้วแม่บ่ได้ใช้จักเทื่อ เฮ็ดแต่ปีเท่าใด สองพันซาวห้านี่ก็หมดกำหนดแล้ว
อืม
เดือนห้า
แม่บ่ทันจ้ำเข้าจักเทื่อ มันดำมันแดงหมดแล้วนะ
พอดีแหละไปอยู่ให้พาสปอร์ตเบิดจั่งมา <chuckles>
<laughs> ก็ญ้อน ก็ญ้อนตามหาผัวหั้นแหละ เฮ็ดบัตรสปอร์ตข้ามเลย ไปคนเดียวฮอดพู้น ฮอดไปเฮ็ดงานอยู่อิหยังบางแคพู้น ผู้เดียว
อือ ๆ
บ่ห่านแหล้ว บ่ห่านก็แม่นสู้ว่า หากจำได้อยู่ เดี๋ยวนี้หลงหมดแล้ว บ่จักทิศทางอิหยังแหล้ว บ่หาญไปแหละ <chuckles> กระด้างแหละ <chuckles>
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มายินดีต้อนรับ อั่น สาวร้อยเอ็ด น้องมะนาวสาวร้อยเอ็ดคนใหม่เพิ่นว่า สายเลือดไทยเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นว่าแม่ อ้ายโทรมาแล้ว ข้อยละย้านเพิ่นว่าจักสิเว้าแนวใดๆ คันคิดฮอด คือคิดฮอดเพิ่นว่า ไปนะแม่ไปหาอีพ่อนะ
อืม
แต่มื้อนั้นแม่ร้ายเดะ มันตบปากบ่ต้องเว้า มันว่า เพื่อนพ่อเพิ่นดีใจเดะ ลูกเว้า
อืม
บ่ต้องเว้าย่อท้อหมู่มันว่า <chuckles>
อืม
เว้าย่อท้ออีพ่ออิหยังเพิ่นว่า <chuckles>
<chuckles>
อยู่นำกันข้อยย้าน ข้อยย้านมันตีข้อย คันมันร้ายพ่อมัน
อืม
ย้านมันตีข้อย ทุกมื้อนี้คันมันสั่งกระแทกใส่ข้อย มันบ่ปาก เว้ากันร้ายข้อย ข้อยบ่ไปส่งเดะ <chuckles>
<chuckles>
แล้วมันบ่ร้าย เออ ล้างถ้วยล้างบ่วง เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก มื้อนี้เฮ็ดกินให้แม่หมดมื้อ แม่ลุกบ่ได้ ดีใจเดะ อือ <chuckles>
ดี ดีใจที่ อั่น แม่สิพาไปหาพ่อนี่บ่ อืม
เพิ่นดีใจ <chuckles>
อือ เพิ่นก็ดีใจเนาะ
เพิ่นบ่มักเว้าปานใด
ความฝันของเพิ่นแต่น้อยน้อยเนาะ หาก็เห็นหน้าพ่อเว้า
โดย ๆ
ก็แบบเห็นมื้อนั้นจนเว้าบ่ออกเนาะ
เว้าบ่ออก แค้นเลย <chuckles>
แค้นแรง <chuckles>
บ่
อืม
<laughs> ได้แต่ยกโป้
อะฮะ
<laughs> อยากเห็น อยากให้พ่อมันเห็นตอนยกโป้ <chuckles>
เว้ากับอั่น
เจ้าก็ยกโป้ใส่อ้าย
เว้ากับบ่าวแอน
โดย
บ่าวแอนแฮ่งคนมักหยอกซ้ำ แฮ่งมักเว้ามักหยอกซ้ำ
<chuckles> บ่เป็นหยังดอก <chuckles>
<chuckles> บ่าวแอนถือเป็นสบายชิล ๆ เด้อ บ่าวแอนบ่ได้คิดหยังหลายนะ
โดย <chuckles> เว้าแม้นำแม่ นำอ้ายลูก อือ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ มานี่ก็บ่มีหยังหลายแหละ เพราะว่ามันก็หลายนาทีแล้ว ก็สิขอจบคลิปพู้นแหละ
โดย
มื้อหน้ามื้อในพู้นแหละสิโทรไปอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ บางทีก็ว่างจากสิโทรไปหาพ่อน้องมะนาว
โดยๆ
สิไปบอกข่าวดีเพิ่นว่า ทางแม่น้องมะนาวสิลงไปคืนดีนำ สิลงไปบอกเพิ่น
โดย <chuckles> ยกโป้ <chuckles> ที่นี่ไม่ยกโป้แม่
<chuckles>
<laughs> ยกโป้ใส่แม่ล่ะ
อืม ก็โอเคเนาะคลิป
<chuckles> ยกโป้จะเป็น
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อแม่น้องมะนาว
โดย
มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อ
โดย
สบายดี
สบายดี <chuckles>